มาทำอะไรครับ
งานวัด
อืมตอนนี้ไปไหนอะ
งานวัด
โอ้นี่พ่อกับแม่ทำอะไรอะ
หนึ่งสองสามห้า
เหรอ หนูถืออะไรอยู่ นี่เขาเรียกอะไร
งานวัด ทุกเทียน
หนูเวียนเทียนอยู่
หอคอย อันนี้เป็นหอคอย
นี่โบสถ์เรียกโบสถ์ อันนี้เขาเรียกธรณี อยู่ทำอะไร
งานวัด
กำลังเดินไปไหน
กำลังเดินไปถนน
เหรอ ค่อยๆลงบันไดใช่ไหม นี่อะไร
ครับ
หนูทำอะไรอยู่
ลอยกระทง ลอยกระทง
สาธุยัง
ร้อนนะร้อนร้อนแต่ข้างล่าง เอาเดี๋ยว
หนูทำอะไร
ลอยกระหนูลอยกระทง
หนูได้สีอะไร
สีม่วง
ยิ้มหวานด้วย
กุญแจรถเครื่องตกอยู่ ก็ให้มารับคืนได้ที่กองอำนวยการ สำนักงานอนามัย
มาด้วย
ซึ่งได้รับนโยบายมาจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ไม่กินแล้ว
ให้มาจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์สาธารณสุขเคลื่อนที่ณห้ารถขาดเครื่อง